วันนี้เปิดกระสอบให้เหมือนเดิม ใครเข้ามาแล้วบ้างพิมพ์มาแล้วได้เลย
ได้เลยครับ
ขออนุญาตตัดรอนะ วันนี้เปิดยืดขาวให้ก่อนนะจ๊ะ
รายการแรกเลย
ใช่ครับ โอ้ย วันนี้มีงานหลักร้อยด้วยนะแม่ ยีนรวมทรงสามห้าศูนย์
ยีว่าวสองถุงไป ยีนรวมทรงก็มีเนาะ
ใช่ครับ ใครมาแล้วบ้าง แจกส่วนลดสักหน่อยก่อนเลยไหมล่ะ
พี่ปอนอันเนี้ยเอามันออกไปดิ ตรงกลางอันเนี้ย
มันมาใหม่
ฮะ
มันมาใหม่ใช่ไหม
มันมาใหม่เหรอ มันจะมันกดอะไรได้ไหม
แคตตาล็อก
นั่นน่ะไอตรงสามจุดไข่ปลาลองดูดิ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์กนก
เออ
อ่า
ลบใช่
ลบ
อ่ะ เอาออก
อีกสักรอบ
ลบออก ไอตรงข้างล่างอ่ะ เออ นั่นน่ะ กดดิ กด กดตรงข้างๆเมื่อกี้ อ่า ใช่ สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยแม่ อยากดูรายการไหนขอได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
อ่า ขอได้เลย ใช่ แล้วก็ดัน TikTok เข้ามาอีก
อุ้ยยืดขาว
ใช่ครับ ใช่ ดึง TikTok เข้ามาอีก
ลิงนี้เปล่านี่ใช่ลิงไหมเนี่ยลิงใช่นี่เสือ
ขยับเข้ามาอีก พี่มองไม่เห็นข้างหน้า ขยับทั้งตัวเลย เออ ใช่ แล้วก็ย่นไปเหมือนเดิม อืม โอเค ได้
แล้วก็คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นครับพี่ปอน
คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์
คอมเมนต์ในบ้านฟ้า
คอมเมนต์ลูกค้าในสีฟ้า
ใครมาแล้วพิมพ์มาแล้วได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมามีรายการจัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิม
อันนี้มันเป็นแคตตาล็อกปอน มันไม่ใช่คอมเมนต์
นานเห็นแล้วโอเค
อ่า
ขึ้นนิดหนึ่ง
มันเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่หรือเปล่า
โอเคเป๊ะเลย
ใช่
ใช่ไหม มันเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่ใช่ไหม
ใช่
มันดูแปลกๆ
เออ
ที่พี่เห็นในแคตตาล็อกตอนแรกมันไม่มีอ่ะ
อ่า
เออ เฮ้ยไม่ มันขึ้นมาหลายวันแล้ว
โอเค แต่ตอนนี้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เหมือนเดิม
มาแล้วสวัสดีค่ะพี่เจนนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม แล้วไม่สามารถดึงได้ด้วยทีเนี้ย
ดึงอะไรอ่ะ
ดึงคอมเมนต์ขึ้นไปข้างบนไง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
เออ อ่ะแม่จ๋า เดี๋ยววันนี้รายการแรกครับ จัดตัวนี้ให้ก่อนเลย ไม่รู้พี่ปอนทำยังไง นี่ แบบนี้ให้ก่อนเลยนะคะ ที่รักขา ตัวนี้ครับ
ยืดขาว
เอาไปยืดขาวเท่าไหร่คะ
สามหกเก้าศูนย์
เออ วันนี้ไม่เอาขนาดนั้นหรอกเนาะ ทุกคนเนาะ
เอาเท่าไหร่แล้ว
เอาให้ราคาพ พิเศษไปนะคะโอ้มันก็จะเอาคักเอาโพดเอาเถือ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเลยครับแม่ดูไปด้วยกันเรื่อยๆเลยนะคะสวัสดีบ้านดำด้วยนะคะบ้านฟ้าบ้านดำสวัสดีทุกบ้านเลยนะคะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ที่ราคานี่เลยครับผม เสื้อยืดขาวรายการแรกให้ก่อนเลยนะ
ถูกต้องครับ
นี่เลยครับผมพรุ่งนี้วันอาทิตย์โกดังหยุดนะคะหนึ่งวันเด้อใครจะเอาอะไรวันนี้ได้ไหมคะ
ได้จ้า
ถึงกี่โมงจ๊ะ
หกโมงครึ่งกันเลยทีเดียว
เอ อถึงหกโมงครึ่งเลย
อ่ะนี่ค่ะ
โอ้โห อันนี้แบบ
ตัวนี้งานยืดขาวซักแล้วหนึ่งรอบเหมือนเดิมนะ
ป้ายห้อยมาเลยลูกพี่ นี่แบบนี้เลยแม่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เกดครับ นี่
สวัสดีค่ะ
ป้ายห้อยแบบนี้มาเลยที่ราคาแล้วดู ใหญ่มากแบบนี้เลยชอบไหมตัวนี้โอ้สามหกเก้าศูนย์นะแม่นะ แต่วันนี้จัดให้เหมือนเดิมนะคะที่ราคาเอาจะหมดล็อตแล้วแม่ จะหมดล็อตอยู่ละอีกนิดนึงนะคะ
อุ้ยเหลือเก้าลูก
อ๋อเหลือเก้าเหลือเก้าก้อนนะคะแม่ค่ะ
แล้วได้เปิดนอนไหนจ๊ะ
เปิดตอนต่อไปค่ะ เปิดตอนต่อไปใช่
ต่อเลยต่อเลย
เพราะว่าเพิ่งมาเหมือนกันค่ะลูกพี่
ใช่สวัสดีนะคะ
เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ นี่เลยครับ ขอมาได้เลยครับ อยากให้เปิดอะไรขอมาได้เลยพี่ขา
อุ้ยป้ายห้อย
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยแม่ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย นี่เลยครับ ตัวนี้ครับเสื้อยืดขาวของเราซักมาให้แล้วหนึ่งรอบ
จ้ะ
วันนี้ใครอยากได้บ้าง เอาไปพิเศษเลยนะ นี่เลยครับผม
ให้เท่าไหร่ล่ะพิเศษ
ให้ไปสักสองเก้าเก้าศูนย์แล้วกันเนาะแต่สวยเลยนะนี่แบบนี้เลยค่ะสองเก้าเก้าศูนย์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้เลยครับ จัดให้นะคะที่ราคาปุ๊บนี่แบบนี้เลย นี่ดูไปเรื่อยได้เลย ใครชอบลูกไหนเอาลูกนั้นได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใครชอบก้อนไหนจัดก้อนนั้นได้เลยนะคะ ที่ราคานี่เลยค่ะตอนนี้ในโกดังยังเหลืออีกหลายรายการมากๆเผื่อใครอยากดูรายการไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ
ถูก
นี่เลยครับ ตัวนี้นะเสื้อยืดขาวนะคะป้ายละมุนนะคะแม่ค่ะ
ละมุนครับ
ยกก้อนสี่สิบกิโลที่ราคาแบบนี้เลยเอาไปกี่ตัว
สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบค่ะ
สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบเอาไปกี่บาทครับ
สองเก้าเก้าศูนย์พอ
สองเก้าเก้าศูนย์พอแล้วนะคะสองเก้าเก้าศูนย์พอแล้วอ่ะมันให้เบาๆเลยนะคะ
พอแล้ว ใช่ค่ะ
สองเก้าเก้าศูนย์แม่แบบนี้เลยนะคะใครชอบลูกนี้มีอะไรให้เพิ่มไหมอ่ะอ๋อไม่มีแล้วเนาะให้ราคาแบบสุดพิเศษเลยนะคะที่ราคาใครชอบนะคะพิมพ์รหัสว่า
ไม่มีแล้ว ถูกครับ ขอไข่วอแหวนแปดจ้ะ
ขอไข่วอแหวนแปดได้เลยสวัสดีพี่ออนครับสวัสดีค่รับผมขอไข่วอแหวนแปดได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
สวัสดีคะ ก้อนรีวิวได้เลย สองเก้าเก้าศูนย์ครับ
เท่านั้นครับนี่พรุ่งนี้โกดังหยุดน ใครจะเข้ามารับสินค้าสามารถวันนี้ได้เลยนะแม่พรุ่งนี้จะไม่อยู่นะคะหนึ่งวัน
ใช่ ใช่ครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะ
สเวตเตอร์สวมหัวมีครับ
มีค่ะ
มีค่ะแม่แต่ถ้าขี้เกียจทำผ้าโอ้สั่งอาทิตย์นี้ได้อาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะ
ได้อาทิตย์หน้า เดี๋ยวเปิดให้สักลูกหนึ่ง
เออ ได้เลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ ใครถูกใจก้อนนี้ขอไข่กอไก่แปดนะคะ
ได้เลยครับผมขอไข่กอไก่แปดได้เลยผ้าสวยนะเนี่ย
ก้อนรีวิวได้เลย
ได้เลยค่ะชอบอะไรจัดได้เลยค่ะโอ้ยขอบคุณครับที่ราคา
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยแม่เดี๋ยวดูไปให้มันหมดก้อนเลยนะที่ราคานี่เลยครับดูไปเรื่อยๆได้เลย
ใช่แล้ว ใครรอรายการไหนพี่พิมพ์รายการไว้ได้เลย เดี๋ยวหนูต่อให้
ได้เลยนะคะต่อ แอล เอส เอส เนาะแล้วก็ต่อสวมหัวใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยครับผม
อุ้ยสเวตเตอร์โฮสเวตเตอร์ฮูดก็สวยนะเปิดเมื่อวาน
สเวตเตอร์ฮูดเออเมื่อวานเปิดไปสวยมากเลยอะ
สวยมาก
สวยมากเลยการ์ตูนแน่นๆเลยวันนี้ถ้าใครอยากดูแจ้งได้เลยนะคะ
พี่ปอนลูกค้ามา
เดี๋ยวเปิดให้ดูเรื่อยๆนะคะนี่
แอล เอส
ปึ๊บแบบนี้เลย
อ่าพี่คนนี้ทักแชท
ลูกค้ามานะดูลูกค้าด้วยนะ
สั่งไว้เมื่อเช้า
อืม
ก้อนนี้ไปแล้วใครจะรับก้อนใหม่แม่หนูให้โปรเท่ากันว่าอีกกี่ก้อนนะ
ว่างอีกเก้าก้อนสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะแม่ตู้เข้าอีกทีน่าจะเป็นรอบวัน
ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ขออภัยรอบกลางเดือนหน้าเลย
โอ้ กลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้าเลยนะคะที่ราขาแล้วไม่มีแล้วนะยืดขาวนะแบบนี้นะไม่มีแล้วเด้อนี่เลยครับ
เก้าก้อนนะ ใครจะรับก้อนใหม่แม่พิมพ์รหัสได้เลย
อันนี้น่ารักมาก
พอพานศูนย์หนึ่งนะ
น้องแบบสตรอเบอรี่นะคะแม่นี่แบบนี้ น้องเป็นขนๆแบบนี้เลยน่ารักเลยนะคะเก้าก้อนสุดท้ายจัดก้อนใหม่ได้เลยพอพานหนึ่งศูนย์
ใช่ ฮะศูนย์หนึ่ง
เอ้ยพอพานศูนย์หนึ่งค่ะ
ก้อนใหม่ให้ราคาเท่ากันนะจ๊ะแม่สองเก้าเก้าศูนย์จากสามหกเก้าศูนย์
ใช่พอพานศูนย์หนึ่งได้เลยครับ
พี่ในต็อกจัดได้เช่นกันนะคะพี่
ได้เลย
พิมพ์รหัสแล้วทักหลังบ้านได้เลย
ได้เลยค่ะ
มีแค่เก้าก้อน
สุดท้ายแล้วนะแล้วหมดแล้วนะแม่จ๋าแบบนี้เลยครับ
สุดท้าย โอ้โหดู ป้ายเหรอ
อุ้ย
อ่ะตัวอะไร
เห็นตัว ตัวนี่อ่าหนูหนูหนู
อ่าเจอรี่
เจอรี่หนูหนูหนู เออน่ารักมากนี่อะได้เจอรี่ไปด้วยนะคะแม่หานี่เลยค่ะพี่เกดแจ้งเตือนไปยังพี่
หมี
ข้อความได้หรือเปล่า
นี่
นี่แบบนี้
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ดูไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ
ใครจะรับก้อนใหม่ก็จัดได้เลย วินเท่าไหร่วิน
วินไปเก็บตามจริงหน้าบ้านได้เลยครับ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าศูนย์จ้ะพี่
ไปเก็บหน้าบ้านได้เลยใช่ แม่โอ้พี่ยูด้วยนะ
วินน้องไม่แพง
ได้พี่ยูไปด้วยนะคะที่ราคาปึ๊บนี่ พี่ยู
อืม
ดูสกรีนนี่
โอ้โห
แน่นเปี้ย
ปลิวกันเลยทีเดียว
ปิวกันเลยทีเดียวลูกพี่อ่ะนี่เออ นี่ครับแบบนี้เลยเพชรเพิร์ติดไปให้นะคะที่ราคาแบบนี้เลยสอง
ใช่ค่ะ เก้าเก้าศูนย์ครับ
สองเก้าเก้าศูนย์ค่ะใครจะรับรูปใหม่เอาไหมแม่นี่เลยวันนี้สาวกยืดขาวเรายังไม่มากันเหรอ
เอาได้เลย อุ้ยดูดิ
วันนี้สาวกยืดขาวเรายังไม่มากันเหรอแม่อ่ะดูดิน่ารักมาก
มายังจ๋า
แบบนี้เลยสาวกเรามายัง
อู้สตรอเบอรี่
มายังเปิดไฟให้ลูกค้ายัง อ่ะนี่เลยแม่แบบนี้เลยใครจะรับลูกใหม่จัดได้เลยนะแปดก้อนสุดท้าย
จัดได้เลยแจ้งมาแล้วโอเค ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
ส่งรอบวันจันทร์นะจ๊ะพี่
ใช่แม่รอบวันจันทร์ให้เลยนะคะที่รักอุ้ยพี่ยูอีกแล้ว พี่ยูไซส์ M นี่แบบนี้
อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปต่อ L S S อยู่เนาะแม่เนาะอยู่เนาะ
L S ใช่ไหมได้เลย
อยู่พิมพ์อยู่ให้หนูทีนะ
อยากดูอะไรแม่พิมพ์มาได้เลยนะที่รักค่ะอยากดูอะไรแม่พิมพ์มาได้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยอยากดูอันไหนพิมพ์มาได้เลยนะคะ
ได้เลย อยู่ไหมจ๊ะ
อันนี้ใครที่เลือกมา
ฉัน
อ๋อเหรออ่ะมา
เอามาสองลูก ให้ลูกค้าไปแล้วหรือเปล่า
มาเลย
อ่ะล่วงนะ
ยืดขาวเดี๋ยวเปิดให้เรื่อยๆได้เลยนะ
ได้เลย มา L S S ค่ะแม่
L S ให้ต่อเลย
อยู่ค่ะ โอเค
มา ปั๊บ L S ครับ เจ็บว่ะ เห็นเพชรเพชรแวบ
แม่ผมวิบวิบวิบ อึ๊บ
ๆฮึบ เห็นเพชรแวบ
อู้
ๆนี่ แม่จ๋าอ่ะลื้อก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลย
ชึบนี่อันนี้อะไรตัวอะไรหรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ก็เพชรจุดๆแม่
โอ้ยนึกว่าได้ตัวอะไร โอ้
L S S
เออ
อุ้ยไซส์ใหญ่ว่ะ
ไซส์ใหญ่เหมือนเดิม
เธอขายสาวอวบเป้าเนี่ย
ขายสาวอวบแล้ว ขายสาวอวบเลยแม่
เธอขายอะไรกันเนี่ยสาวอวบ
หนูว่า เราต้องเป็นสาวอวบเท่านั้นจ้ะ
ป้ายละมุนด้วยนะ
สาวเล็กไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้องใหญ่เหลือเกินใหญ่โตมโหระทึกนะคะอ่ะมาแม่จ๋าหนูเปิด
ใช่
L S ให้ก่อนเลยเออน่ารักโบ
น่ารัก โบ
แม่จ๋าตัวนี้ครับ L S นะไหมพรมบาง แฟชั่นนะคะที่ราคาตัวนี้นะยกก้อนสี่สิบกิโลเอาไปเท่าไหร่
สามสามเก้าศูนย์พอ
สามสามเก้าศูนย์นะคะแม่ค่ะเราสามารถขยายให้ได้อีกไหมน้องปอนสามสามเก้าศูนย์นะคะที่ราคานี่เลยครับ
ขยายคอมเมนต์ใช่ไหม
ขยายใช่
คอมเมนต์บ้านบ้านฟ้า
บ้านฟ้าขยายให้ได้อีกไหม
นี่ แอล เอส เอส สามสามเก้าศูนย์ ยกก้อนให้สี่สิบโลเต็มครับ
ครับ ได้สิเออใช่ได้สิบกิโลเต็มแม่เอาไปกี่ตัวนะ
สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบจ้า
แต่คอมเมนต์ไม่ปัจจุบันอ่าใช่เออก็จะไม่เห็นคน
ใช่มันจะไม่เห็นเลย
เออแล้วถ้าลดลงกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ นี่
สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะแม่
แบบนี้เลย ใช่สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะที่ราคายกก้อนเอาไปราคาเท่าไหร่
สามสามเก้าศูนย์ค่ะ
สามสามเก้าศูนย์ให้ลูกค้าเลยเออสามสามเก้าศูนย์เออแบบนี้แล้วก็ได้สามสามเก้าศูนย์ครับผมนี่เลยครับ
แล้วก็รีวิวได้อะไรอีกป่ะ
ก็รีวิวก็ได้ส่วนลดไปด้วยครับอีกหนึ่งห้าศูนย์สีนี้สวยอะ สีเขียวมัทฉะนี่สวยนะก็รีวิวได้เท่าไหร่นะ
สวย สามสามเก้าศูนย์จากส่วนลดอีกหนึ่งห้าศูนย์
เหลือกี่บาท
สามสองสี่ศูนย์ค่ะ
อ่าแบบนี้เลยครับนี่เลยอ่ะสวยๆเลยแม่จ๋านี่แบบนี้เลยดูไปเรื่อยๆได้เลยนะคะแม่ขาใครชอบเกียมนิ้วได้เลยใครชอบเกียมนิ้วรอได้เลยนะคะนี่เลยแบบนี้เลยครับ
ได้เลย อุ้ยน่ารักนะอันเนี้ย
นี่แบบนี้เลยครับผม
อบตีฟูได้เลยแล้วล็อตนี้รู้สึกว่าแบบเป็นสีคลีนคลีน
ใช่เป็นสีที่ลูกค้าตามหาเนาะ
ใช่
แบบนี้เลยนะคะเป็นสีที่ลูกค้าตามหาเลยนะคะสามสามเก้าศูนย์รีวิวส่วนลด
หนึ่งห้าศูนย์จ้ะ
ใครรับลูกนี้แม่พิมพ์รหัสว่า
ขอไข่บอใบไม้หนึ่งค่ะ
ขอไข่บอใบไม้หนึ่งได้เลยขอไข่บอใบไม้หนึ่งได้เลยเออน่ารักมากกระดุม
ดูดิ ความแบบ
กระดุมแบบนี่กระดุมแต่ง
เออ ขอไข่บอใบไม้หนึ่งได้เลยพี่ลดหนึ่งห้าศูนย์นะ
ได้เลยครับ ขอไข่บอใบไม้หนึ่งได้เลยนี่เลยครับที่รักแบบนี้เลย
ดูดิ ชอบไหมจ๊ะพี่มุกริน
นี่
นี่
น่ารักมากขนาดนี้เออนี่แต่ถ้าเอาลงอีกนิดนึงได้บอกว่ามันมองไม่เห็นคนอะ
น่ารัก ฟุ้งเลย
มันแบบมันจะแบบเป็นวังเวงวงเวียน คอมเมนต์ก็ไม่เห็นวันนี้ เอออะไรก็ไม่เห็นแล้วตาบอดแล้วมั้ง
ตาบอดจ้ะ
ตาแบบมองไม่เห็นเพื่อนเลยวันนี้ไม่รู้ใครพิมพ์อะไรบ้าง
น้องจ๊ะ
เออ
อ่าดีเห็นหมดละค่ะพอละ
นี่ อ่า โอเค
พอละ
ใช่อันนี้แหละมันต้องเป็นแบบนี้ นี่
อ่ามือใหม่มือใหม่
มือใหม่หัดขับเออไม่เป็นไร นี่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลืมละ
พรุ่งนี้ไม่มาละ
อ่ะแม่ดูไปเรื่อยนะชอบก็จัดได้เลยนะคะ
ใช่จ้ะ
ชอบไหมคะพี่มุกรินค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยครับผม
ถ้าไม่ชอบก้อนนี้พี่เอาก้อนใหม่ได้เลยนะ
ก้อนใหม่ได้เลยค่ะแม่เอาก้อนใหม่ได้เลยนะคะที่ราคามีสเปคนี้สเปคเดียวนี่แหละแม่เอ้ย
เพราะว่าสเปคนี้เลย ถูกต้องค่ะ
เออไม่ถูกใจก็จัดก้อนใหม่ได้เลยนะนี่เลยครับผมเอาที่เอาที่แบบชอบได้เลยนะคะ
ได้เลย
เอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะที่ราคา
อืม ได้เลยจ้ะ
นี่อ่ะน้องหมาน้องแมวมาเต็มระบบเหมือนกัน
อุ้ยน่ารัก
นี่เลยครับสามสามเก้าศูนย์นะอยากดูอะไรแม่พิมพ์มาได้เลยครับอยากดูอะไรแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวยกมาให้ดูเลยนะคะที่ราคา
สเวตเตอร์พรมอยู่ไหมคะ
สเวตเตอร์ผมเออถ้าขี้เกียจทำผ้าไม่อยาก รำคาญงานหางก็ไปเอางานคัดนะคะแม่ให้มันสาแก่ใจซะนะคะที่รักถ้าขี้เกียจทำผ้าก็ไปเอางานคัดได้เลยนะคะสเวตเตอร์ไหมพรมมีงานคัดให้อยู่นะคะ
ใช่
รอบส่งต่อไปน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะคะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เต็มแน่นเอียด
อาทิตย์หน้าเลย อาทิตย์นี้เต็มแล้วแม่เลยไม่ได้โปรโมทอะไรทั้งนั้นเลยนะคะที่รักค่ะเอาอาทิตย์หน้าได้เลยนะใครจะเอานะคะที่รักสามสิบตัวหนึ่งหกห้าศูนย์นะคะสามสิบตัวหนึ่งหกห้าศูนย์เท่านั้นแม่จัดได้เลยเช่นกันนะคะแต่ถ้าจะยกก้อนก็ยกก้อนได้เลยไม่มีปอหอนะคะที่รักค่ะเอาที่แบบเราเราแบบถูกจริตได้เลยนะคะที่ชอบได้เลยครับผม
ห้าศูนย์ ได้เลย เอาที่ชอบที่ชอบ
เอาที่ชอบได้เลยชอบแบบไหนก็ไปจัดแบบนั้นครับ
เฮ้ยนี่ แต่ถ้าชอบคงชอบขอบก็ต้องก้อนนี้แหละแม่
เออนี่
สามสามเก้าศูนย์ลดร้อยห้าสิบนะ
ใช่ จัดได้เลยค่ะ
จัดได้เลย
นี่นะครับอ่ะ นี่แบบนี้
มีทั้งขอบทั้งเต็มตัวนะคะไม่ใช่ขอบล้วนนะ
มีหมดเลยค่ะแม่ค่ะใช่ถูกขอบล้วนก็ต้องเอาขอบล้วนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับแบบนี้เลย
ชอบเปล่า นี่คิวต่อไปสเวตเตอร์พรมอยู่ไหมไปแล้วหรอ
อุ้ยสเวตเตอร์คอกลมก็อยากเปิดนะเอาจริงๆสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood เมื่อวานเปิดมาสวยถูกใจแต่สเวตเตอร์ไหมพรมนี่เปิดทุกวันอยู่แล้วแม่เปิดทำผ้า
ใช่ เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยอ่ะสเวตเตอร์ไหมพรมอ่ะ
เปิดวันละ
เนี่ย
โอ้โหหลายสิบก้อน
เปิดไปละเออใครเข้ามาโกดังก็จะเห็นว่าเต็มโกดังเลยเหมือนกันรกๆนิดนึงช่วงนี้
ลกๆหน่อยนะแม่
ปกติไม่เคยรกขนาดนี้เลยนะนี่
ใช่
ปึ๊บอ่ะใส่อย่างงี้ปุ๊บ นี่เลยค่ะสามสามเก้าศูนย์นะคะจัดได้เลยนะคะรีวิวมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
น่ารักอ่ะ หนึ่งห้าศูนย์จ้ะ
ใช่อ่ะนี่แบบนี้อุ้ยนี่น่ารัก มุกมึกนี่แล้วเราดูอะไรต่อคาร์ดิแกนเอาไหมคาร์ดิแกนบางมีคาร์ดิแกนบางคาร์ดิแกนหนา
อ่ะ มีอะไร มีอะไรดูเพิ่ม
เลือกได้นะคะมีให้สองงานนะคะที่ราคาอยากได้คาร์ดิแกนไหนบอกมาได้เลย
มี มีคอตตอนขาวด้วยนะจ๊ะวันนี้
เออคอตตอนขาวมาแล้วเหรอ
เอาไปเดี๋ยววันมา ใช่
ป้ายเดี๋ยววันเมื่อวานก็สวยนะ
สวย
ไม่ได้เปิดนานแล้วเนาะ
ใครไม่ทันศูนย์ห้าเก้าแม่เอาคอตตอนขาวไปลองดูได้
ใช่ใครไม่ทันนะคะ
ขอได้นะ
บอกได้เลยนะคะ นี่
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมากแบบนี้เลย น่ารักเลย
ดู
อืม
นี่
เออ โชะนี่แบบนี้
นี่ เธอรออะไรกันหรือเปล่า
ไม่รอแล้วเหรอแม่ ถ้าไม่รอจะไปแล้วนะ เอาจริง
ช่วงนี้ช่วงนี้
วันเสาร์ใช่
ไปปั่นงาน
ไปปั่นงาน ถ้าไม่มีใครดูอะไรหนูไปเลยนะ แม่จ๋า หนูจะไปปั่นงานและพันตัวยังไม่แล้วอยู่ <laughs> ทำลูกค้าสั่งวันละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยตายแล้ว
เออ อ่ะ
ไม่ทันจริงนะคะ ต้องรีบไปทำ
แอลเอเท่าไหร่จ๊ะ
แอล เอ สามสามเก้าศูนย์ค่ะ ใครชอบจัดได้เลย ลูกนี้ยังว่างอยู่นะคะ
ลูกนี้ว่างลดร้อยห้าสิบ
ยังว่างอยู่ครับ อืม
แต่ว่าถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวหนูเปิดทิ้งไว้แล้วพี่มาดูย้อนหลังนะ
ใช่ มาดูย้อนหลังได้เลย เปิดเกือบหมดลูกแล้วแม่
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับ
น่ารักมาก
แบบนี้เลยนะคะแม่ค่ะ นี่ อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายละ
ใช
<laughs> นี่
่
แต่ถ้าไม่ดูอะไรต่อหนูจะได้ไปแม่จ๋าแจ้งได้นะคะ ใครอยากจะดูอยู่บอกได้เลยนะคะที่รัก
บอกเลย
บอกได้เลยจะได้ทราบนะคะแม่ นี่ไม่พิมพ์ก็ไม่รู้แล้วก็ไปแล้วนะ
อุ้ยมีอะไรลงไปสวยจริง
อ่ะ นี่แบบนี้เลย
นี่น่ารักนะก้อนเนี้ยสี่สิบโลเต็มค่ะพี่สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบใครรับก้อนนี้ขอไข่บอใบไม้หนึ่งจ้ะ
เอาไปเลย ได้เลยครับ สี่สิบกิโลค่ะ สี่สิบกิโล
ขอไข่ใบไม้หนึ่งได้เลยเปแล้วยืดข่าวงานดีจริงชอบมาก
อุ้ยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะโอ้ยยืดขาวสวยนะ ลูกเมื่อกี้ก็สวยเลยลูกพี่
ใช่เฮงๆปังๆขายหมดเลยนะคะแม่เพราะว่ายืดขาวตอนนี้ใกล้หมดแล้ว
เออ เหลือเก้าก้อนเองนะ แม่จ๋า
ใช่ หนูจัดโปรให้เท่ากันนะถ้าถูกใจใครอยากตุนจัดได้เลย
ใช่ เหลือเก้าก้อนนะ แล้วหนูก็หมดจริงๆนะแม่ แล้วตู้ต่อไปน่าจะเข้าอีกทีนู่นเลยกลางเดือน
อืมนานเลยนะ
เพราะว่ามันติดพายุอะก่อนหน้านี้มันไม่สามารถเอาเรือออกได้นะคะที่ราคา
ใช่ค่ะ
มันติดพายุมาสักพักหนึ่งเลย
เอาเรือออกเหมือนแบบชาวเลเลย
นะคะ เออ
เอาเรือออกไม่ได้
เขาไม่ให้เอาออกไงพายุมันหนักนะคะที่ราคาไม่ให้เอาออกก็เลย
ใช่
มันเดี๋ยวมันจะสูญหายกลางทะเลนะแม่เนาะ เออ มันก็เอาน่ากลัวอยู่นะ
อุ้ย
นี่เลย
อันนี้น่ารักจังนี่แม่ก็อันนี้ใครถูกใจเดี๋ยวจัดได้เลยขอไข่บอยไม้หนึ่งนะ
ได้เลยนะคะ
ดูยาวๆได้เลยค่ะโอ้โหนี่น่ารักมากอ๋ออีกด้านหนึ่งแมวจ้ะ
วันนี้ให้ทำงานเท่านี้เองเหรอ <laughs> วันนี้ให้ทำงานเท่านี้เองเหรอ
แมวนางฟ้า เดี๋ยวไปทำหลังบ้านต่อ
เดี๋ยวไปทำหลังบ้านต่อถ้างั้นอ่ะ
น่ารักมากเธอ
นี่ วันนี้จะทำไม่เสร็จพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวนี่
ใช่
พรุ่งนี้จะได้หยุดไปเที่ยวกับเขาสักทีไม่ได้ไปเที่ยวหลายวันละ หลายวันว่ะ
หลายวันก็เพิ่งได้หยุด
<laughs> อ่ะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้เลยครับ ไม่มีใครดูอะไรใช่ไหม ไปแล้วนะทางนั้นอ่ะ
แม่ถ้าอยากได้อะไรทักสั่งได้เลยนะคะส่งของรอบวันจันทร์นะ
เออ ใช่ใช่จะไปแล้วแม่ ถ้างั้นโอเคครับใครจะเอาเอาได้เลย
ใช่ ไปปั่นงาน
เดี๋ยวจะไปปั่นงานต่อนะคะ ทีละขาอ่ะปิดได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
อืม
กระดุมน่าเลาะมาก
ปิดได้เลย เดี๋ยวนี้เอาไปอบเถอะ
เออสวย
สวยนะ
ใช่อันนี้เดี๋ยวเราเลือกอบ
ครับ
มีเข่งปะเอา
ว่างหนึ่งที่
ลูกค้าไปยัง
เอาเอาไปสักใบไปแล้ว